มาครับ มื้อนี้ก็เสนอเมนูป่นอีปูครับผม ผักครับผักแกล้มก็สิมีชูรสนะครับผม กับไข่ต้มนี่แหละครับผม มีสองอย่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็สิมาหั่นผักรอครับผม ทีนี้ย่างพริกแล้วเราก็สิเอามาตำเลยครับผม ตำไปเลยครับ พออีปูสุกแล้วเราก็สิมาแกะกระดองมันออกแล้วครับผม เพื่อสิเอาไปตำแล้วครับผม แกะแล้วก็สิตำเลยครับผม ตำมันแหลกๆเลยครับผม ตำไปเรื่อยๆครับ เครื่องปรุงก็คือเก่าแล้วครับผม มีชูรสแล้วก็มีน้ำปลาร้าครับผม สองอย่างส่ำนี้ ตำกุโละกุโละให้มันเข้ากันเลยครับพี่น้อง แล้วเราก็สิตักออกใส่จานนะครับผม เนี่ยครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็สิโรยเกลือใส่กระดองอีปูจักหน่อยครับผม ให้มันเค็มๆครับผม มันก็สิแซ่บๆครับผม มาเด้อครับพี่น้อง อันนี้ก็เสร็จแล้วครับผม หน้าตาก็สิประมาณนี้แหละครับผม แซ่บๆนำกันเด้อครับผม